ตัดทิ้งไปพอชไม่สนดึงเนย์มาร์ ไกเซโดเริ่มงอแง มันต้องอย่างนี้สิวะ เชลซีเดินเครื่องคว้าอดัมส์ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ มาเย็นนี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมสำหรับคนที่มาดูครั้งแรกนะ ผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่าง สามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลย สามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจ หรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคมาก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะ A Ray of Sunshine นะครับผมอ่ะธีมวันแม่มาแล้วอ่ะใครที่มองหาดอกไม้นะครับผมของขวัญนะครับผมในวันแม่นะไม่ว่าจะเป็นกระเช้า หรือว่าจะเป็นกล่องหรือว่าจะเป็นช่อแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดและติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับผมใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดบารัวกันไนเซอร์ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคมามาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะไปเริ่มกันที่ข่าวของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเอ่อน่าจะหนักนะน่าจะหนักยังไม่มี official อะไรออกมานะครับผมแต่รายงานล่าสุดจากไซมอนจอห์นสันของ Athletic ยู เค นะบอกว่ามันดูเหมือนจะไม่ใช่ข่าวดีเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเอ็นคุนคูนะครับผมซึ่งคาดว่าเชลซีเนี่ยจะมีการแถลงนะครับผมจะมีการประกาศนะผ่านเว็บไซต์ผ่านแอปเนี่ยภายในวันนี้นะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามกันก็คือ อย่างที่บอกไปแล้วก็คือข่าวก่อนหน้านี้เมื่อวานเนี่ยมันมีแบบเอ้ยบอกว่าเจ็บ เอ็ม ซี แอล นะ เอ็ม ซี แอล นะครับผมนั่นก็คือเอ็นหัวเข่าด้านในนะก็เจ็บสองรอบนะเจ็บเข่าสองรอบแล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าเอ่อจะเจ็บยาวแค่ไหนเจ็บจริงๆหรือเปล่าบางข่าวบอกว่าเจ็บเป็นเดือนเลยนะครับผมก็เออแล้วก็อย่างที่บอกนะพอถ้าสมมติจะเจ็บเป็นเดือนจริงๆเนี่ยแฟนบอลต่างประเทศนะครับผมก็โหหลายๆคนก็บอกนะแบบเฮ้ยอย่างนั้นน่ะเอาชัวเฟลิกกลับมาดีกว่าไหมเออทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับผมลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมแต่จริงๆนะเนี่ยเออน่าน่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะกลัวว่าจะแบบถ้าไม่หายขาดขึ้นมาเนี่ยเออแบบฟอร์มกำลังดีๆด้วยเหมือนกันในช่วง pre-season เนาะก็น่าเสียดายซึ่งถ้าเจ็บหนักจริงๆน่าจะไม่ได้ลงเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปมีข่าวอะไรเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคส่วนข่าวต่อไปนะแว็บไปพูดถึงเนย์มาร์กันหน่อยนะครับผมโอ้โหอันนี้รายงานจากหลายสื่อเลยนะครับผม อาร์ เอ็ม ซี Sport นะ Le Gift นะครับผม Talk Sport ก็มา Guardian นะครับผมแล้วก็ทิ้งท้ายจากนิซ่าคินเซล่าของ Evening Standard ด้วยเหมือนกันนะเริ่มต้นจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport ก่อนนะครับผม Fabrice Hawkins นะบอกว่าเอเย่นของเนย์มาร์นะครับผมกำลังเจรจากับเชลซีถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายทีมนะครับผมเนย์มาร์เนี่ยหวังว่าจะกลับไปที่บาร์ซ่านะครับผมแต่อย่างที่บอกบาร์ซ่าเนี่ยติดปัญหาเรื่องการเงินนะแล้วเขาเนี่ยก็ไม่น่าจะอยู่ในแผนการทำทีมของชาบีเอร์นันเดสด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยการกลับไปที่บาร์ซ่าจึงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะสโมสรจากบราซิลก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับผมแต่เนย์ม่าร์เนี่ยยังต้องการเล่นอยู่ในลีกที่มีการแข่งขันสูงต่อไปนะครับผมจึงทำให้การกลับบ้านเกิดตอนนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เช่นกันนะครับผมส่วนเชลซีเนี่ยมันดูเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็ด้วยมีเรื่องของการเงินสโมสรนะครับผมเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยจึงเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะแต่ยังไงก็ตามตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับเนย์ม่าร์เนี่ยนั่นก็คืออยู่ที่ เป เอส เช ต่อไปในฤดูกาลนี้นะครับผม เลอกิฟเนี่ยบอกว่าตอนนี้นะเชลซีเนี่ยกำลังสอบถามถึงความเป็นไปได้นะครับผมกับเอเย่นของเนย์มาร์นะครับผมในการดึงตัวมาร่วมทีมนะแล้วก็ท็อปสปอร์ตเนี่ยบอกว่าเนย์มาร์เนี่ยไม่น่าจะใช่นักเตะแบบที่โปเชติโน่เนี่ยอยากจะทำงานด้วยนะครับผมอายุเยอะแล้วด้วยอีโก้ก็น่าจะสูงเหมือนกันนะครับผมถึงแม้จะบอกอย่างที่บอกนะแม้จะเก่งนะครับผมแต่พอชเนี่ยก็อยากทำงานกับนักเตะอายุน้อยมากกว่าด้วย สั้นๆจากเจคอบสไตเบิร์กนะครับผมบอกว่าแหล่งข่าวภายในเนี่ยปฏิเสธนะครับผมที่มีการจะดึงเนย์มาร์มาร่วมทีมด้วยเหมือนกันนะของเชลซีนะครับผมแล้วก็อ่ะอัปเดตล่าสุดจากนิซ่าคินเซล่านะครับผมพูดยาวแล้วก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเขาบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยไม่ได้ต้องการจะกลับมาร่วมงานกับเนย์มาร์ที่เชลซีเลยนะเนย์มาร์เนี่ยถูกเปแอสเชตั้งขายไว้นะครับผมแล้วก็รายงานจากฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อคืนนะครับผมบอกว่าเนย์มาร์เนี่ยน่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเหมือนกันนะ เชื่อว่า เปแอสเช เนี่ยอาจจะยอมรับข้อเสนอที่ราวๆหกสิบล้านถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับผมแต่ก็เป็นที่เข้าใจว่าโปเชติโน่เนี่ยไม่ต้องการดึงดาวเตะวัยสามสิบเอ็ดปีมาร่วมทีมที่เชลซีนะ เนย์มาร์นะครับผมได้ค่าเหนื่อยฟังดีๆ หกแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ เปแอสเช นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการย้ายสำหรับเขาเนี่ยไม่ส่งผลดีต่อสโมสรการเงินของสโมสรเชลซีแน่นอนนะนอกจากนี้เนี่ยยังมีความกังวลนะครับผมเรื่องของโปรไฟล์เนี่ยใช่หรือเปล่าสำหรับแนวทางนะครับผมแล้วก็สไตล์ฟุตบอลของโปเชติโน่ที่พยายามจะนำมาใช้ที่เชลซีนะครับผม โปเชติโน่และเชลซีเนี่ยวางแท็กติกไว้วางกลยุทธ์ไว้วาง strategy ไว้นะครับผมว่าต้องการคว้านักเตะนะครับผมที่อายุน้อยนะมากกว่าที่จะซื้อซุปตามาร่วมทีมนะครับผมแล้วก็ลอเรนซ์จวตแล้วก็พอลวินเซลลี่นะครับผมผอ.กีฬาเนี่ยกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับโปเชติโน่นะและการย้ายมาของเนย์มาร์นะครับผมผมมองว่าไม่ต้องคิดไปได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะเนย์มาร์เนี่ยต้องการกลับไปที่บาร์ซ่ามากกว่านะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมเชลซีเนี่ยได้ปฏิเสธนะครับผมที่จะคว้าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้มาจาก เปแอสเช แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ เอาจริงๆเห็นแค่ข่าวก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นอยู่แล้วว่าถูกป่ะเคยพูดไปนานมากแล้วตั้งแต่ช่วงแบบตลาดหน้าหนาวจริงๆถ้ามีข่าวกับเนย์ม่าร์มานี่ก็ตัดไปได้เลยนะอายุเยอะแล้วนะครับผมค่าเหนื่อยก็แพงค่าตัวก็แพงนะครับผมแล้วก็จะมีค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆอีกไม่รู้มาเดี๋ยวเป็นลูกากูสองทำไงอะตกใจกันหมดเลยถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเออก็ไม่น่าจะมาเราหรอกแต่จะไปทีมไหนหรือจะอยู่ เปแอสเช ต่อหรือเปล่าเดี๋ยวไว้มีข่าวอะไรเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะจากตัวรุกผ่านไปนะครับผมไปพูดถึงตัวตัดเกมอย่างไทเลอร์อดัมส์กันหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจาก แอตติก ยู เค นะโรมาโนเทเลกราฟนะครับผมแล้วก็สกายสปอร์ตด้วยเหมือนกันนะ อ่ะแอตติก ยู เค นะบอกว่าเชลซีนะเตรียมที่จะยกระดับความสนใจในตัวของไทเลอร์อดัมส์จากลีดส์นะครับผมสัปดาห์นี้เลยแหละเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาถึงการเซ็นสัญญากับอดัมนะครับผมที่มีค่าฉีกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับผมค่าฉีกสัญญานะ แล้วคาดว่าเชลซีเนี่ยจะยื่นข้อเสนอสำหรับมอยเซสไกเซโดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ร่วมในช่วง pre-season นัดสุดท้ายนะครับผมที่ไบรตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ แล้วก็โรมาโน่นะครับผมก็พูดคล้ายๆกันนะบอกว่าไทเลอร์อดัมนะครับผมตกเป็นเป้าหมายนะแล้วก็เชลซีเนี่ยได้มีการติดต่อนะครับผมพูดคุยกับเอเย่นไปแล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีการพูดคุยกันค่าฉีกสัญญาเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เมื่อทีมลีดตกชั้นไปนะครับผมสัญญานี้มันก็เลยทำงานนะไมค์แม็กกราสนะครับผมของเทเลกราฟนะบอกว่าเชลซีเนี่ย เตรียมที่ทำเรื่องเซ็นสัญญากับไทเลอร์อดัมของลีดส์นะครับผมเพื่อมาเสริมทีมของโปเชติโน่ก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความตั้งใจที่จะปิดดีลมอยเซสไกเซโดก่อนฤดูกาลจะเริ่มด้วยเหมือนกันนะอดัมเนี่ยพร้อมย้ายออกจากลีดส์นะครับผมหลังจากที่ตกชั้นไปนะครับผมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะเชลซีเนี่ยกำลังมองถึงการเสริมในตำแหน่งกองกลางนะครับผมกาลาเกอร์เนี่ยก็เป็นที่ต้องการของสเปอร์ด้วยเหมือนกันส่วนมอยเซสไกเซโดเนี่ยก็เป็นเป้าหมายหลักนะครับผมแต่ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะเพราะไบรตันเนี่ยตั้งค่าตัวไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยนะครับผม เชลซีเนี่ยเป็นตัวเต็งที่เซ็นสัญญากับอดัมส์นะครับผมแม้ว่าจะมีทีมอื่นเนี่ยติดต่อมาเหมือนกันนะแต่เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยก็ยังเจรจากับมอยเซสไกเซโดต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าอาจจะต้องยื่นถึงร้อยล้านปอนด์เลยนะครับผมเพื่อคว้าตัวไกเซโดถึงค่าตัวจะไม่เท่ากันนะครับผมที่กับเดแคนไรท์ที่เขาตั้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็เชลซีเนี่ยกำลังมองถึงการเสริมตัวรุกนะครับผมในกองกลางนะแล้วก็กองหน้าด้วยเหมือนกัน ทิ้งท้ายจาก Sky Sport นะครับผมบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับไทเลอร์อดัมส์นะครับผมของลีดส์นะซึ่งสโมสรเนี่ยมองถึงการเซ็นสัญญากับกองกลางอีกสองคนในซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกันนั่นคือมอเซสไกเซโดนะครับผมแล้วก็โรเมโอลาเวียของเซาท์แฮมป์ตันนะแต่เข้าใจว่าอดัมเนี่ยที่มีค่าฉีกสัญญา ยี่สิบ ล้านปอนด์เนี่ยมันทำให้เชลซีเนี่ยกำลังตัดสินใจว่าจะจ่ายเงินจำนวนนี้หรือว่าจะเจรจาแบบผ่อนจ่ายนะครับผมก็ เออผมพูดไปแล้วแหละอย่างที่บอกนะครับผมการที่เราได้อดัมมาเนี่ยก็คือเอามาเป็นตัวหมุนเวียนนะไม่ว่าจะได้เป็นไกเซโดมาหรือว่าทำไกเซโดไม่ได้จริงๆเอาลาเวียมาเราต้องมีตัวตัดเกมสองตัวอยู่แล้วกันว่าถ้าสมมติว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเจ็บไปนะมันจะได้มีตัวตัดเกมอาชีพจริงๆนี่แหละไว้ช่วยเหลือทีมด้วยเหมือนกันนะคอยหมุนเวียนด้วยเหมือนกันกับ squad depth นะครับผมก็อย่างที่บอกเออเลยตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นสองทางนะแยกไปนะครับผมดีลกับอดัมไปด้วยนะครับผมแล้วก็ดีลกับตัวอื่นไปด้วยซึ่งอีกตัวนึงเนี่ยอย่างที่บอกนะมันก็น่าลุ้นมากขึ้นนะครับผมนั่นก็คือมอยเซสไกเซโดนะครับผมอันนี้เนี่ยน่าสนใจนะน่าสนใจรายงานจากเรเลโวนะครับผมแล้วก็ Evening Standard นะแล้วก็โรมาโน่นะครับผม บี บี ซี แล้วก็ Guardian ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะล่าสุดนะบอกว่าไกเซโดเนี่ย เริ่มงองแงแล้วนะครับผมไม่ซ้อมไม่วอร์มไม่เล่นอะไรทั้งนั้นแล้วนะครับผมอ่ะเริ่มจากเรเลโวก่อนนะบอกว่ามอยเซสไกเซโดไม่ได้ฝึกซ้อมกับไบรตันในวันนี้นะครับผมแล้วก็หยิบข้าวของออกจากสโมสรไปแล้วนะเพราะว่าต้องการจะเล่นให้เชลซีเท่านั้นอ่ะนิซ่าคิเซล่าเนี่ยบอกว่ามอยเซสไกเซโดนะครับผมได้การฝึกซ้อมกับไบรตันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและพยายามที่จะย้ายไปที่เชลซีนะครับผมแล้วก็โดนปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วสามครั้งสำหรับเชลซีนะและยังก็ตามนะครับผมข้อเสนอล่าสุดที่แปดสิบล้านปอนด์เนี่ยแต่ยังมีความมั่นใจนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงกับไบรตันได้นะถึงแม้ว่าไบรตันเนี่ยจะตั้งราคาไว้ที่ร้อยล้านปอนด์แต่ไกเซโดก็ยังอยากจะย้ายไปเล่นที่เชลซีอยู่ดีนะครับผม โรมาโน่ก็พูดคล้ายๆกันนะบอกว่าเชลซีและไบรตันเนี่ยกลับมาเจรจาโดยตรงนะครับผมอย่างที่คาดไว้นะสำหรับดีลของไกเซโดไกเซโดเนี่ยไม่ได้ลงเล่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมซึ่งได้ระบุชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการย้ายทีมนะ ไซมอนสโตนนะครับผมของ บี บี ซี นะบอกว่ามอยเซสไกเซโดเนี่ยไม่ได้มามึกไม่ได้มาฝึกซ้อมเมื่อวันจันทร์นะครับผมแต่แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดของนักเตะเนี่ยบอกว่าเขารู้สึกผิดหวังกับท่าทีของไบรตันนะครับผมที่จะปล่อยเขาไปร่วมทีมเชลซีนะไบรตันเนี่ยยังคาดหวังว่าจะไม่มีสโมสรไหนเนี่ยเข้าถึงค่าตัวของไกเซโดได้เลยนะครับผมแล้วก็ยืนยันว่าสถานการณ์เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะ มันยังไม่ชัดเจนนะครับผมว่าไกเซโดเนี่ยจะกลับมาฝึกซ้อมกับไบรตันอีกหรือเปล่าในวันอังคารนี้นะแต่ไบรตันนะครับผมเชื่อว่าไกเซโดเนี่ยจะยังเป็นมืออาชีพอยู่ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ในตลาดครั้งนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยจุดยืนของพวกเขาเนี่ยก็คือกำลังถูกทดสอบอยู่เหมือนกันแปลว่าไกเซโดกับไบรตันนะ ทิ้งท้ายจากเจคอบไซเบอร์ของการเดียนนะครับผมบอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยยืนยันเลยนะครับผมว่าไกเซโดเนี่ยที่ไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวานนะครับผมไม่ใช่เรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นนะและเขาเนี่ยไม่น่าจะได้ลงเล่นในนัดที่เจอกับไบรตันไบรตันเจอกับลูตันด้วยนะครับผมตันเยอะเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับผมว่าเชลซีเนี่ยจะต้องการเซ็นสัญญานะครับผมดึงเขามาจากไบรตันนะถึงแม้ว่าจะต้องจ่ายค่าตัวที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็ตามนะครับผมเชลซีเนี่ยจะไม่มีเอ็นคุนคูนะครับผมในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนะซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าเขาอาจจะต้องพักเป็นหลักเดือนหรือไม่ก็หลักอาทิตย์เลยเหมือนกันนะครับผมการที่ไม่มีเอ็นคุนคูเนี่ยทำให้เพิ่มแรงกดดันนะว่าเชลซีเนี่ยต้องเสริมตัวรุกเข้ามาซึ่งอาจจะเป็นไมเคิลโอลิเซ่ของคริสตัลพาเลซก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะ อ้าวที่ไกเซโดก่อน งองแง <laughs> งองแงคือดีอ่ะอย่างที่บอกนะนักเตะต้องช่วยผลักดันอะไรมั่งซึ่งถ้าเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะอย่างตอนที่ โฟฟาน่าใช่ไหมเออโฟฟาน่านะครับผมก็ที่ตอนนั้นจะย้ายจากเลสเตอร์ไปใช่ไหมเออเวสลีย์โฟฟาน่าอยากจะย้ายจากเลสเตอร์เนี่ยก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ลงเล่นนะก็ตอนนั้นก็เหมือนแตกหักเออกึ่งๆแบบดื้อๆกับสโมสรนิดนึงก็อ่ะรอดูเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่ากับนัดลูตันนัดเปิดฤดูกาลเนี่ยไกเซโดไม่ได้ลงเนี่ยก็มีสิทธิ์ลุ้นว่าจะเป็นไปได้ว่ามีอาจจะเขาเรียกนะอาจจะมีแนวโน้มว่าจะมาทีมเรามากขึ้นนะเพราะฉะนั้นรอติดตามมาต่อไปนะครับผม โอเคอะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมว่าโอ้ยเอ่อต้องเพิ่มตัวรุกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะครับผมอ่ะล่าสุดนะครับผมตีเป็นลือไปก่อนนะรายงานจาก Daily Mail นะครับผมไซมอนโจนส์นะบอกว่าโพเชติโน่เนี่ยคาดว่าจะได้นักเตะมาเพิ่มอีกสี่คนเลยนะนักเตะใหม่มาเพิ่มอีกสี่คนก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงนะครับผมหนึ่งในนั้นเนี่ยมีไทเลอร์อดัมส์นะครับผมแล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะแล้วก็มีดูซานวาลาโฮวิชนะครับผมรวมถึงมอยเซสไกเซโดด้วยนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับผมแล้วก็ที่คริสตัลพาเลซเนี่ยไม่มีความสุขกับเชลซีเท่าไหร่นะที่ติดต่อโอลิเซ่เข้ามานะครับผมและเขาก็อยู่ในเรดาร์ของแมนซิตี้ด้วยเหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกนะตอนนี้เนี่ย เอ่อคริสตัลพาเลซก็ต้องการยืมตัวลูอิสฮอลด้วยเหมือนกันนะครับผมก็ ข่าวนี้ที่บอกว่าทำไมตีเป็นลือไปก่อนนะบอกว่าโพเชติโน่เนี่ยคิดว่าจะมีสี่คนเข้ามานะอ่ะไทเลอร์อดัมโอเคใช่ไหมเอ่อมอเสสกาเซโดโอเคใช่ไหมแล้วก็มีอ่าเอ่ออะไรนะโอลิเซ่อีกแต่บอกว่าคาดว่าจะมีดูซานวาลาโฮวิชเข้ามาเนี่ยแสดงว่าพอสเนี่ยตัดสินใจแล้วหรือเปล่าเออแต่อย่างที่บอกมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยตีเป็นลือไปก่อนมันผมว่าไม่ได้พอสหรอกว่าจะเดาว่าจะมีคือ Daily Mail เนี่ยแหละคาดการเองนะครับผมว่าจะต้องมาเขาเรียกนะจะต้องจะมีนักเตะเนี่ยเข้ามาเพิ่มสี่คนด้วยเหมือนกันนะอ้าวอย่างที่บอกก็เดี๋ยวรอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะเมื่อกี้พอพูดถึงดูซานวลาโฮวิชใช่ไหมเอาไปแวบพูดถึงหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ยรายงานจากโรมาโน่นะบอกว่าเชลซีและยูเว่เนี่ยมีกำหนดนะครับผมในการเจรจารอบใหม่นะเรื่องของการแลกตัวกันระหว่างดูซานวลาโฮวิชแล้วก็โรเมลูลูกากูนะผ่านเจรจากับคนกลางนะครับผมแล้วก็ยูเว่เนี่ยยืนยันที่ราคา สี่สิบ ล้านยูโรนะครับผมแต่จุดสำคัญเนี่ยคือการตัดสินใจของเชลซีนะเกี่ยวกับวลาโฮวิชซึ่งมันขึ้นอยู่กับโปเชตติโน่ด้วยเหมือนกันเห็นปะข่าวมันลิงก์กันข่าวมันลิงก์กันเดลี่เมลบอกว่าเอ้ยพอสเนี่ยคิดว่าจะจะน่าจะมี วลาโฮวิชเข้ามาแต่โรมาโน่บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเลยนะอ่ะก็ อย่างที่บอกแหละพูดมาตลอดพอไม่ต่างจากเดิมอย่างที่บอกรอพอตัดสินใจก่อนแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ อ่ะไปข่าวต่อไปหน่อยนะครับผมก็ ดูฟังแล้วก็หมั่นไส้นะอันนี้รายงานจากไซมอนจอห์นสันของ แอตติ ยู เค นะบอกว่ามีการพูดถึงนะครับผมบอกว่าเจ้าของเชลซีเนี่ยพยายามที่จะให้ลูกากูเนี่ยย้ายไปที่ซาอุให้ได้นะครับผมแต่เขาเนี่ยแสดงความชัดเจนนะว่าไม่พร้อมจะย้ายแล้วมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกนะแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงด้วยเอาอะไรไปคิด <laughs> ไปมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากไหนเออก็ อย่างที่บอกนะก็ ทัศนคติแหละตอนนี้เริ่มทัศนคติละทัศนคติแปลกๆแล้วนะเออก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเชลซีกับยูเว่จะตกลงกันยังไงนะถ้าสมมุติว่าเออเชลซีเนี่ยอยากจะปล่อยออกไปอยู่แล้วแหละเออมองมองว่าแบบว่า อีกมุมนึงก็เฮ้ยจ่ายสี่สิบล้านเอาวลาโฮวิชมาแล้วก็เอาลูกากูไปอย่างนี้ก็ ก็อาจจะดีแต่มันอาจจะแพงเกินไปไงอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะรอติดตามมาต่อไปรอติดตามมาต่อไปเออมึงไปเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนนะอ่ะอย่างที่บอกนะครับผมก็ทัศนคติเริ่มแปลกๆไปเรื่อยๆนะกับโรเมลูลูกากูนะครับผม โอเคอ่ะก่อนจะไปที่สองข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเค อันนี้นะครับผมรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะเกี่ยวกับลูอิสฮอลนะครับผมบอกว่าคริสตัลพาเลซเนี่ยมีความคืบหน้าในการเจรจากับเชลซีนะครับผมถึงเรื่องการเซ็นสัญญากับลูอิสฮอลแบบยืมตัวซึ่งคาดว่าจะปิดดีลกันอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะเชลซีเนี่ยไม่ต้องการขายฮอลนะครับผมและเชื่อว่าเขาจะมีพัฒนาต่อไปเรื่อยๆดีที่สุดเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกการได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยเสริมกระดูกให้น้องได้นะแล้วก็ฮอลเนี่ยเตรียมที่จะต่อสัญญาใหม่กับเชลซีนะครับผมก่อนที่จะออกไปยืมตัวนะหลังจากที่ผ่านชุดเยาวชนจากอะคาเดมี่มาแล้วเรียบร้อยนะก็ รอประกาศแล้วกันอ่ะหรือไม่ก็รอรอสื่ออื่นรายงานเพิ่มแล้วกันนะเดี๋ยวไว้มีอะไรมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคทิ้งท้ายกันที่ข่าวของเดวิดวอชิงตันหน่อยนะครับผมอันนี้รายงานจากโรมาโน่นะสั้นๆบอกว่าเชลซีเนี่ยยังมีความมั่นใจกับการปิดดีลเดวิดวอชิงตันนะครับผมซึ่งคาดว่าซานโตสเนี่ยจะยอมรับข้อเสนอที่ประมาณยี่สิบล้านยูโรนะแล้วก็วอชิงตันเนี่ยต้องการไปที่เชลซีนะครับผมแล้วก็มีแผนที่จะปล่อยยืมเขาไปที่สตราสบูร์กแล้วด้วยนะหลังจากที่ย้ายมาเดี๋ยวก็อาจจะปล่อยไปยืมตัวนะอย่างที่บอกไปก็อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะครับผมเซตวันแม่นะใครที่สนใจก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์แอดนะครับผม A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนอีกอันนึงใครที่มี plan จัดงานอีเวนต์ไซส์เล็กกลางใหญ่นะครับผมก็ทักไปได้เลยนะบาโลกันไนเซอร์ทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์แอดนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเค อ่ะแล้วนั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะอ่ะเนมาตัดไปได้เลยแหละตัดไปได้เลยไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ไกเซโดเริ่มงองแงอันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะยกระดับในการย้ายทีมช่วยทีมได้แค่ไหนนะครับผมช่วยเชลซีได้แค่ไหนนะอ่ะแล้วก็การคว้าอดัมมาไม่ต้องแปลกใจหรอกผมว่าเอามาเป็นตัวหมุนเวียนมากกว่าแล้วถ้าได้ไกเซโดมาเป็นตัวหลักจริงๆก็น่าจะลงสลับกันกับไกเซโดนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับมีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนเดิมรอคอมเมนต์และตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย